ไประเบิดรถไหม
ไป
อันล่างที่เป็นผู้หญิงถือถือนั่นนะเออโบอัพ ระเบิดมันเลยนะ
เอาเลย hard เลย
ซื้อกรอบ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 เลย
hard เลย hard เลยซื้อแล้ว
หานะโอเคเฮ้ยหนึ่งจุดห้านะเออ
มา
หนึ่งจุดห้า confirm สองคนพอนะ
โอเค
เอาละพอเราละ easy easy
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงทีมึงจะร้องทำไมวะ
ร้อง <laughs> โอเคจะแบบร้องโอเคมามาขึ้นมาขึ้นมา
ขับดิ กูยังไม่ทำอะไรมึงทีแค่มองหน้ามึงจะร้องทำไม
ทำเดือดร้องโอเค
ไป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 
ไป ชนเสาแล้วหนึ่ง
อืม อืม อืม
ไปแวร์เฮา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ
เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะไม่ต้องน่ามีการยิงแน่นอน ที่จะเปิดเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เย็ดเค
ลิขสิทธิ์
ทำไมปืนมีสองกระบอกเลยวะกระบอกไหนแรงกว่าวะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปหาเดี๋ยวพาไปซื้อเนี่ยเดี๋ยวเก็บตังค์พาไปซื้อ
อ๋อภารกิจนี่ที่กูทำตายกับพวกนี้
ใช่เหรอ
<laughs> กูตายกับพวกนี้นะพวกมันมาสี่คนอะตายหมดเลยนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออบอทแม่งต้อง
เฮ้ย ระดับพวกเราแล้ว
บอทโคตรโหดบอทโคตรโหดอะเดี๋ยวแต่
เราระดับเราแล้วเว้ย
ไหนว่าน้ำมันอยู่ไหนวะ
น้ำมันน้ำมันอยู่ไหน
อ๋อเนี่ยเอ้ยทำไมเก็บไม่ได้วะ
เดี๋ยวมีแล้วอ่ะ
เอาได้แล้วได้
โอเค เดี๋ยวเอาเอาข้างในให้ แล้วมันจะระเบิดตอนไหนวะ มันจะระเบิดไหมวะ
ดอกให้รถดีๆไปขอไม่ได้วะ
นั่นดิ
ไม่มีแบบ จี ที เอ แซนเลยว่าแบบยิงถังน้ำมันแล้วระเบิด
ไม่มีว่ะเพื่อน จะระเบิดจะไม่เห็นระเบิดเลยอะ
ต้องยิงยิงให้ระเบิดอะยิงซ้ำๆอะ เอาเดี๋ยวทำไมรถไม่ระเบิดวะ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวยิงแบบนี้เหรอ
นี่ระเบิดอะ
มันระเบิดน่ะต้องยิง
เอาเอาระเบิดนี่หว่า ระเบิดง่ายกว่านะเราใช้ระเบิดได้ก่อนได้ก่อนเดี๋ยวระเบิดให้
อ่ะได้
ระเบิดมีระเบิดลูกเกี้ยง ง่ายกว่าเยอะ
ทำไมของกูไม่ระเบิดวะ
ลูกเกี้ยงลูกเกี้ยงเนี่ยลูกเกี้ยง เควิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวปาระเบิดให้
ได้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 
ถอยถอยถอยระวังระเบิดระวังระเบิดถอยถอย เออ
ไปยังมี
มีเหรออยู่ไหนวะ
ใจเย็นใจเย็น
ทางทางนี้ไปทางไหนวะเนี่ยไปไหนวะ
ขวาขวา
มาเอานั่นระเบิดแล้วระเบิดระเบิดแล้วระเบิดแล้ว หมดแล้ว
แล้วก็ต้องไปยิงกับพวกมาเฟียนะ
ใช่เหรอหาที่ cover นะหาที่แอบไว้หาที่แบบยิงไว้
ไม่ใช่ตรงนี้ชั้นบนดู
ชั้นบนเหรออ๋อมีอีกมีเหรอนี่
เออ
มาเรามีระเบิดอยู่ เพิ่มไปไปเดี๋ยวระเบิดให้ รถรถ รถซอมบี้เหรอนี่ ตะลุยซอมบี้
เออ
ระเบิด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 เรามีมีระเบิดอยู่
เลยคันนึง
เรียบร้อย
ไปเรียบร้อย
ไปไหนวะนะ
ไหนวะทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เฮ้ยติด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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้เปล่าวะ
ไม่ไม่ทางเดิมทางเดิม
ทางเดิมเหรอ ไปไป อ๋อให้ออกจากอันนี้นี่หว่า
เตรียมปืนเตรียมกระสุนเลย
ออกจากไปเฮา ข้างบนใช่หรอ
เตรียมปืนเตรียมกระสุนเออ
ได้เพื่อน save ผมนะเดี๋ยว cover cover ไว้เดี๋ยวแบบแอบยิงแอบยิงอะเรื่อย
เดี๋ยวกูจะไป ได้เพื่อนได้เพื่อน มาเยอะมากอะ
ๆเยอะมากใช่หรอ
ทำไมเลือดกูลดวะกูไม่ได้ทำอะไรทีทำไมเลือดกูลดวะ
ให้โดนระเบิดแล้วเพื่อน เตือนไฟมั้ง
เออ
มา เตรียมพร้อมไหม ไหนวะ
แอบเลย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  เอาไงดีวะ โอ้โหบอสสู้ๆเพื่อนกูเดี๋ยวอ้อมยิงให้
ทุกคนเจ็บเลย
กูจะตายแล้วเหรอ
เฮ้ย เยอะ <laughs> โหดจังวะ
โอ้โห แม่กว่าจะตายเหรอยิงต้องยิงหลายนัดโอ้ยเดี๋ยวพวกมันมาจากไหนนี่ แขวงมาจากไหนกันวะ
นั่นดิ
เอ้า ไหนบอกมีอีกชีวิตหนึ่งอะ มันมีหลายชีวิตไม่มันมีสองสามชีวิตไม่ใช่เหรอวะ
เราตายแล้วคนหนึ่ง
บอสกูไม่มีปืนวะ พากูไปซื้อปืนหน่อยดิกูไม่มีปืนวะ
ได้เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
สู้ๆเพื่อน สู้เพื่อน สองสี่หกแปดเก้าตัวบอส
ได้เพื่อนได้โอเคโอเคเลย ตัวแอบอย่างเงี้ยแอบอย่างเงี้ยได้แอบอย่างเงี้ยได้แบบหลังไม่เข้าอะ เมื่อกี้หลังเข้าเว้ยเลยเล่นไม่ได้
สองสี่หกแปดทำไมยังเก้าตัววะ เออบอสเลือดมึงน่าสงสารเนาะ โดนยิงโดนยิง สวยสวยสวยเต็มเต็ม
ยิงโคตรแรงเลยวะ อยู่ไหนวะ
เหลือแปดตัวแล้วออกไปตรงถังขยะข้างหน้า มึงต้องไปตรงถังขยะข้างหน้า จะโดนใช้สไนสอยวะไอ้ไม่ใช่วะ บอสมึงจะตายแล้ว
ชุดดีมีอาหารอยู่
เอ้ยทำไมหาจากไหนวะ
ร้านค้าร้านค้า โผล่มาดิ ตาย สองตัวอ่ะ โดนหัวดิ อ้า โอ้โหโคตรแรง
เหลือแค่สามตัวแล้วบอส
มาเพิ่มเพื่อน
สวยเลยไม่ตายด่า มันจะมาเพิ่มบอส
ไหนวะ
จะมาเพิ่มบอส
ตอนตอนไหนปะ
นั่นนะ พวกมันจะมาเพิ่มไหมวะ ตัวไอ้ อ๋อ ตายแล้ว เหลือตัวเดียว
ไหนวะ
เดินไปข้างหน้าไม่เห็น ไม่น่ามี
ตาย
สวย เฮ้ยเฮียมาเพิ่ม
เอาเพิ่ม เอาเพิ่มเหรอ
น่าจะตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ได้กูไม่น่ารีบตายเลยไม่น่าประมาทเลย
ไม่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 
ยิง
มันให้มันให้ออกจากแอเรียวะ
ยิงไง In the area left the area.
โอเคออกเลย
เพื่อนไป ตรงตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นเว้ย
มาร์กไหน
ตรงตรงนั้นแล้วเว้ย
เหลือตัวหนึ่งต้องยิงเบา
มันบอกให้รีบ area เว้ยต้องต้องเอาออกจากที่นี่ ผ่านแล้ว เอาว่ะ โอ้ยหมื่นเจ็ดอยู่
อู้หมื่นเจ็ด
เกือบแตกแล้วนะ เดี๋ยวพาไปซื้อปืนเดี๋ยวพาไปซื้อปืน
เวลเก้าแล้วเอ้ยเวลแปดแล้ว เวลแปดแล้วเว้ยเวลแปดแล้วเว้ย
เดี๋ยวพาไปซื้อปืนใช่ป่ะ
กดอะไรนี่ไปซื้อปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวกดกดที่นี่ก่อน
แล้วก็ continue อีกอะ
ก็เดี๋ยวแล้วก็ เอส ซี ออกไปซื้อปืนก่อนแล้วค่อยมาเล่นใหม่